Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the
ก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม นั่นแหละครับ แล้วก็จะมาเล่น My Restaurant ซึ่งสร้างขึ้นมา <coughs> ซึ่งสร้างขึ้นมาโดยค่าย Big Game นะครับ โอเค เราลองไปเล่นกันเลยดีกว่า Oh my god นี่ครับ Big Game นะ เงี้ยว Big Game ซึ่งเขาก็เป็นผู้สร้าง Pet Simulator นะครับ นั่นแหละ Pet Simulator เปิดเสียงเลยแล้วกัน ว่าไงเพื่อน เอาเด้อครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าผมนั้นเล่นไปก่อนหน้านี้แล้ว ใช่ครับ ผมนั้นได้ทำการเล่นไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วแสงมันก็จ้ามาก นะครับ ผมมีเงินเยอะแล้วอ่ะ 4,000 นี่ขนาดผมไม่ได้ AFK นะ ขอปิดเพลงนิดนึง ไปครับ ผมมีเตาเยอะแล้ว เนี่ย เตาราคาแพงมาก ดูโต๊ะ โต๊ะที่เหลือเป็นไง เราต้องรอจนกว่าเงินจะครบ 4,500 ครับ เราจะได้สร้างชั้น2กันนะ นี่ขนาด EP แรกเนี่ยสร้างชั้น2แล้วเหรอ ดูชั้นหนึ่งก็สร้างไว้ก่อนไง มาครับ โอ้ my god เมื่อไหร่เขาจะกินเสร็จเนี่ย ผมเลเวล3แล้วครับ จากที่เห็นตรงนี้นะ ซึ่งผมก็ได้ปลดล็อกมาถึงตรงนี้แล้วครับ คือตอนต่อไปต้องเลเวล4หรือไม่ก็จ่ายมาซะดีๆ100 Robux โอ้ my god กู้เงิน มีใครกินเสร็จบ้างไหมครับ มีอยู่2คนเอง แถมกิน2จานถึงจานหนึ่งได้20 บาท โอเค จะเห็นว่าทำไม คุณว่าผมทำไมไม่ได้ทำร้านอาหาร กัน นั่นแหละ แล้วนะเพราะว่า หลังจากที่เขาทำพฤติกรรมแบบนี้กับลูกค้าครับขอไป <laughs> What the fuck ก็ต้องหาเงินไงหาเงิน นี่รักการหาเงินขนาดนั้นเลยเหรอ หลังจากที่เขาทำพฤติกรรมประมาณนี้กับลูกค้า เฮ้ยรีบกิน กระทืบกระทืบกระทืบนั่นแหละ แล้วอีกอย่างนึงคือ จ่ายเงินสิ นั่นแหละนั่นแหละ โอ้แซนด์วิชแซนด์วิชแซนด์วิช คนนี้คือคนที่จะกิน อ๋อทางเดิน ทางเดินที่เป็นสีฟ้าครับคือทางที่เขาจะให้เราเดินไป โอเค อ๋อทางมัน เยี่ยมเกือบถึงแล้วครับเกือบถึงแล้ว มันถึงแล้วนี่หว่า ไปอัปเกรดชั้น2กันเลยครับ โอเคผมก็ได้มาตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย อัปเกรด เยี่ยม ตบมือหน่อย แล้ว ทางไหนคือทางขึ้นชั้น2 What the fuck อ๋อขึ้นอย่างนี้ครับ ข้างบนไม่มีอะไร ผมขอลงไปข้างล่างแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวที่เหลือให้ลูกน้องมาเก็บเอา โอเค เพลง มันช่างดีเหลือเกิน ยังมีแต่ว่าติดลิขสิทธิ์ ต้นเงินเท่าไหร่ โอ้ my god 700 Robux อันนี้ โอ้ my god 4,999 Robux ก็ได้ <laughs> เยอะไป ไม่ใครเก็บเงินให้บ้างเนี่ย คือผมต้องมานั่งล้างจานกับเก็บเงินเองเนี่ยนะ เอา level up ได้อาหารเพิ่ม นะครับ อันนี้อีกอัน เกมแตกจัง และอันนี้หนึ่งอัน และโต๊ะหนึ่งอัน เก้าอี้สองอัน โอเค กลับไปร้านครับ โอเคแล้วก็ไปกลับไปร้านกันที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับเราก็จะมาตั้งโต๊ะในชั้นสองนะครับ ไม่เราต้องทำครัวก่อนดิ จริงๆมันก็รับจากข้างล่างก็ได้อะ โอเค แล้วต่อไปซิงค์น้ำครับ ต่อไปคืออันนี้ครับผม โอเค ชิบชิบ โอ้ my god ชั้นสองโล่ง โล่งสุดๆโล่งจังฟะ มีแค่นี้ งกน้อยยกน้อยเดี๋ยวไปซื้อใหม่เฮ้ยคุณมาขึ้นชั้นสองแล้ว เดี๋ยวผมบริการให้ ไม่มีใครมาบริการหน่อยเหรอจ้างเชฟเพิ่ม อ๋อฝาแฝด รอไปสักพักคงไม่เป็นไรหรอกนะ คุณผู้ชมรู้ใช่ไหม ผมลืมอะไร เร็ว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 อยู่ไหน อยู่ไหนฟะ ก็ควรจะลงไปนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ แชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม บายครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว วู้